ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับตอนที่ห้านี้ก็มาขอปรารภเรื่องการปฏิบัติตนเพื่อการหนีบาปเรื่องการหนีบาปนี้เราก็ต้องพูดกันเรื่อยวิธีการหนีบาปก็ต้องพูดกันเหมือนกันวิธีการหนีบาปเอาตามแบบฉบับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตัดไว้ในสังโยช์ความจริงสังโยชน์ทั้งหมดที่มีสิบระการแต่ถ้าตัดได้ทั้ง10ก็เป็นพระอรหันต์ตัดได้ห้าก็เป็นพระสัาคามีถ้าตัดได้สก็เป็นพระโสดาบันกับสกิทาคามีสำหรับเรื่องความเป็นพระโสดาบันหรือไม่นั้นเขาดาด่าแทนพุทธบริษัททั้งหลาย จงอย่าสนใจถ้าเรามุ่งความเป็นประโสดาบันจริงๆอารมณ์จิตจะกลุ้มทั้งนี้ก็เพราะว่าเป็นหรือไม่เป็นเราไม่ทราบถ้าบังเอิญไม่เป็นประโสดาบันคิดว่าได้เป็นประโสดาบันกรรมหนักจะมาทีหลังนั่นก็คือว่าถ้าเวลาตายพลาดช่างลงไปเราจะไม่พ้นเขตอบายภูมิ ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทจงตั้งใจคิดแต่เพียงว่าเราจะคุมกำลังใจให้อยู่ในขอบเขตของสังโยชน์สามประการคำว่าขอบเขตเขาสังโยชน์ก็หมายความว่าเราจะไม่เป็นท่ายคำสังโยชน์สามประการนั่นเองอารมณ์ที่เราจะต้องพ้นทำจิตใจให้ไม่มีกังวลอารมณ์ของสังโยชน์ ก็คือหนึ่งสก,กายทิฐิอารมณ์เขาสัญญตมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้มันจะไม่ตายร่างกายเต็มไปด้วยความสะอาดไม่มีการสกปรกน่ารักน่าชมร่างกายนี้เป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเราอารมณ์สัาสัญญตเป็นอย่างนี้เราก็ต้องคานตัดทำลายอารมณ์นี้ทิ้งไป ให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงแค่เบื้องตน้นว่าร่างกายนี้ปกติมันต้องตายมันไม่สามารถจะทรงตัวอยู่ได้ร่างกายสกรปรกหรือไม่สกรปรกน่ารักหรือไม่น่ารักไม่ต้องคิดยังไม่ถึงเวลานั้นร่างกายเป็นเราเป็นขวงเราเรามีในร่างกายหรือไม่มีในร่างกายก็ไม่ต้องคิดเหมือนกันปล่อยไว้ก่อนเพราะอารมณ์นั้นสูงเกินไป เรามาใช้กันแต่เฉพาะอารมณ์เบื้องต้นเท่านั้นในตอนนี้มีความรู้สึกขั้นแรกว่าชีวิตที่เกิดมามันเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงเราต้องตายแน่นอนแล้วทำความรู้สึกแบบเปสการีเธอมีความรู้สึกว่าความตายมีแน่แต่ไม่รู้ว่าเวลาตายจะเป็นเวลาไหน ตายเชา้าตายสายตายบ่ายตายเที่ยงตายกลางวันตายกลางคืนจะตายมีอายุน้อยตายมีอายุมากไม่แน่นอนระมัดระวังไว้เสมอว่าคิดว่าอาจจะตายวันนี้ไว้เสมอแล้วก็ตั้งตั้งใจทําความดีจิตสงรมณ์บความดีไว้เข้าไปแก้สัญญอทีสอง สัญญก่อยสองมีความรู้สึกในใจสงสัยในความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมแลพระอริยสงฆ์แล้วก็ตัดอารมณ์นั้นทิ้งด้วยปัญญาว่าพระพุทธเจ้าดีและธรรมคําสั่งสอนเขาก็องค์ดีพระอริยสงฆ์มีความดีทั้งสามราการนี้มีความดีควรยอมรับนับถือได้แล้วก็เต็มใจในการยอมรับนับถือ สัญญาอยข้อที่สม,มีความไม่แน่นอนในศินทำตนเป็นการปฏิบัติตนแบบศรัทธาหัวเต่าฝึกเข้าฝึกออกเคารพในศินบ้างไม่เคารพในศินบ้างอันนี้เป็นเหยื่อขออบายภูมิเราก็ต้องฝืนอารมณ์นี้เอาชนะให้ได้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าศินเต่าต้องรักษาให้แน่นอน เฉพาะกระวาดมีสินห้าขึ้นสินมีห้าสิขาบทมีปานาติบาตเป็นต้นมีสุราเป็นที่สุดเราจะเว้นแน่นนอนในสินห้าะรบการนับตั้งแต่บัดน,นี้เป็นต้นไปไปบาปก,กรรมเก่าๆที่ทำไปแล้วเท่าไหร่ก็เป็นเรื่ององเวลานั้นไม่ใช่เวลานี้เวลานี้เราจะเป็นคนดีมีความเคารพในสิน เพียงแค่นี้บรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าอารม์ของทุกคนมีความไม่ประมาทในชีวิตคิดว่ามันอาจจะต้องตาย <c oughs> แล้วก็ความตายนี้ก็ไม่แน่นอนนักจะตายเมื่อไรก็ได้ร้อมคิดว่าจะอาจจะตายวันนี้ไม่เสมอ <c oughs> แล้วก็ท่งความดีเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์สรงศีลให้บริสุทธิ์เป็นปกติเพียงแค่นี้บรรดาท่านพุทธบริษัท ขึ้นเที่ยวอบายภูมิทั้งสี่ราการคือการเกิดเป็นสัตว์นรกก็ดีเป็นเปรตก,ก็ดีเป็นสุรกายก็ดีเป็นสัตวร์รจฉานก็ด,กกดีจะไม่มีสําหรับเราไปทุกชาติทุกสมัยถ้าจะมีการเกิดอีกเพียงใดก็ตามทีขึ้นเจ้าชื่อว่าอบายภูมิทั้งสี่ไม่ไปกันแน่ทานที่มาอย่างต่ำก็มนุษย์อย่างสูงขึ้นไปก็สวรรค์นิพพาน ถ้าขณะใดเกิดจิตเกิดไม่นิยมร่างกายขึ้นมาเมาร่ขณะนั้นก็ถึงนิพพานทันทีสำหรับเรื่องการหนีบาปในเบื้องต้นที่บรรดาเต็นพุทธศาสนิกชนควรจะปฏิบัติก็ต้องพูดกันทุกวันแบบนี้การลืมต่อตอนนี้ไปก็มาพูดกันถึงอารมณ์อารมณ์ของบุคคลน,นี่เป็นเรื่องที่ไม่แน่นอนอันนี้เป็นตอนที่ห้า วันนี้ก็จะขอพูดถึงอารมณ์ของคนที่ความจริงก็ไม่ไดห้หมายถึงบาปบาปที่ทำยังมาไม่ถึงเป็นเด้เพียงว่าก่อนตายมีความคิดว่าต้องการอะไรและจิตตั้งความมุ่งหมายไว้อย่างไงเวลาตายและไปเกิดที่นั่นทันทีแต่สำหรับการตายการเกิดในวันนี้ก็ขอพูดถึงอบายภูมิเบื้องต้น คือขั้นสัตย์เลชานเขาตายจากความเป็นคนเพราะไม่ได้ละเมิดศีลไม่ใช่อกาศไม่ใช่บาปที่ละเมิดศีลไม่ใช่ระบาบป,ปรามาสพระไตรศณาขมมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นเป็นแต่เพียงว่าอารมณ์คิดเฉยๆฉยว่าจุดนี้ดีพอตายปุ๊บก็ไปทันทีเกิดที่นั่นทันใด แล้วภายหลังต่อจากนั้นไปเขาเมื่อตายไปแล้วเขาไปเกิดเป็นสัต์เดฉานตอนที่เป็นสัต์เดฉานเกิดมีความรักในพระบาเจกพระพธเจ้าเมื่อตายจากสัต์สติฉันคือตายจากสุนัขเข้าไปสุนักก็ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์เช่นดาวปเด็นสถิวโลกนี่ถ้าท่านทังหลได้ฟังใครเขาพูด ว่าสตัตย์เชฉานทำบุญไม่ได้นั้นไม่จริงอย่างท่านผู้นี้ก็ดีือว,วาเอราวัณเทพบระบุก็ดีท่านเอราวัณเทพบุตรเป็นช่างของพระอินทร์ในสม,สมัยที่เป็นมาขมานบ <c oughs> ใช้ลากไม้ใช้แบกไม้ใช้ดึงไม้อเอาไปสร้างศางลาเป็นสาธารณะตายจจกความเป็นช่างไปเกิดเปเิวดาบนสวรรค์เช่นดาวดึงสถิวโลก มีนามเอราวัณเทพบุตก็รองความว่าสตรีฉันก็ทําบุญได้เทวดาหรือพรมก็ทําบุญได้มีผลเช่นกันก็ขอนําเรื่องราวก็ามาสูตร,รเรื่องนี้มาคุยสู่กันฟังเวลานี้ก็ผ่านไปเก้านาทีแล้วเรื่องนี้ก็ปรากฏในพระธรรมบทกุฏิกนิกาย <c oughs> มาในเรื่องสามมาวดี ท่านตัวเอกของเรื่องในเรื่องนี้ตามบาลีาเรียกว่าโกตุฮาริกะโกตุฮาริกะคนนี้ท่านเป็นคนขอภยัยเถอะเป็นคนยากจนหนีภัยแห่งโรคระบาดมากับปัญญากับลูกน้อยในที่สุดเมื่ออาหารหมดในป่าไาลวันทนไม่ไหวต้องปล่อยลูกน้อยตายไปในป่าแค่ลูกเล็กๆ ลูกน้อยก็คือหมยลูกคนเดียวแล้วก็เป็นลูกยังเล็กอยู่ช่วยตัวเองไม่ได้ <c oughs> แต่กรรมนี้ยังตามสนองเธอไม่ทันออกมาเข้าไปสู่บ้านของกระดุมผีคือคนที่มีเงินไปขอข้าวเขากินแล้วอยากจะทำงานเพื่อเลี้ยงชีพเฉยๆค่าจ้างจะได้หรือไม่ได้ก็ไม่ทราบไม่เป็นไรต้องการอย่างเดียวคือทรงชีวิตอยู่ได้ คนที่อดคนที่หิวเนี่ยเป็นอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทมีความคิดอยู่ว่าถ้าชีวิตมีอยู่ได้ก็ใช้ได้มีอาหารกินก็ใช้ได้เมื่อเข้าไปถึงบ้านของท่านกุดุมพีแล้วเข้าไปพร้อมกับปัญญาท่านกุดุมพีก็ให้คนจัดอาหารมาเลี้ยงก็เป็นอาหารประเภทที่คนใช้กินเนี่ยคนรับใช้เขากิน จะว่าเร็วเกินไปก็ไม่ใช่แน่บ้านคนที่มีความร่ำรวยเขาไม่ถือว่าแกงหมูแกงเนื้อแกงไก่มันเลิศประเสริฐเกินไปมันชินสำหรับบ้านประเภทนั้นอย่างบ้านเราจนๆย่าตมาเองเขาเกิดเคยเกิดในฐานะที่ไม่เคยจะมีอะไรกินนักบางครั้งพวกเราเห็นพริกเผานิดหน่อยที่ผสมน้ำปลาอริอร่อยได้เกิน เห็นคนอื่นเขากินหมูกินหมูกินเนื้อกินไก่ก็มีความรู้สึกในใจว่าถ้าเรารวยเมื่อไรจะกินหมูกินเนื้อกินไก่มันทุกวันกินมันทั้งวันเลยก็ยังได้ความรู้สึกของคนอดความรู้สึกของคนหิวมีแค่นี้ไม่ทะเยอทะยานมากเกินไปในขณะที่โกโตฮาริกะหรือว่าตั้งโกดมพี ให้คนใช้คนรับใช้เอาอาหารมาให้สองส่วนเวลานี้อาจจะแบ่งเป็นจานก็ได้ถ้าจะเป็นจานถาดหลุมก็ได้นำเอามาให้พัญญาส่วนหนึ่งคือชามหนึ่งเอามาให้ในโกตัวอนิกาชามหนึ่งพัญญารักษามีมากส่วนของเธอเธออย่าไม่กินให้สามีกินก่อนท่านสามีก็แสนจะดีมาก น่าจะคิดว่าเรากับพัญญาต่างคนต่างอดกันมาก็กินกันคน,นชามมันก็ส่งชีวิตได้แล้วแต่ว่าบุรุษผู้ใจแกล้วทำ่าใจแกล้วเนี่ยใจแกล้วในด้านของความโง่แทนที่เธอจะคิดอย่างนั้นส่วนข็าเธอว่าเธอถนัดใจกินจนหมดชามพัญญาทนหิวน่ารักเหลือเกิน เมื่อเห็นผัวผัวกินหมดชามแล้วก็ถามว่าต้องการอีกไหมถ้าต้องการเธอให้ส่วนของเธอในโกตัวฮัิกาก็บอกเอาความจริงนัำใจแบบนี้ไม่น่ารักเลยเมียส่งให้เ็กินอีกขณะที่กินข้าวอยู่นั่นท่านก็ดุมพีถ้ามีสุนัขตัวเมียอยู่ตัวหนึ่งทะเลี้ยงไว้ใกล้ชิด ถ้าก็กท่านเองท้่กาลังกินข้าวเหมือนกันกินข้าวมาทุกปลายาติข้าวมาทุกปลายาติาาปาเป็นข้าวที่มีราคาแพงมากจะกินได้แต่คนที่ร่ํารวยก็มหาเศรษฐีกบกษัตริย์เท่านั้นคนที่จนลงมากินบ่อยๆไม่ได้นานๆกินครั้งได้แต่อย่างท่านโกดมพีเท่ากินได้ทุกวันทุกเวลา ข้ามาทุบใบยาดเขาทํำยังไงไม่ขออธิบายในทีน่นี้เรื่องเวลาปเปล่าเมื่อท่านกินข้ามาทุประยาิหมาตัวเมียที่แตะเลี้ยงไว้มันหมอบอยู่ใก,กล้ๆท่านก็เอาใส่จานแบ่งให้หมาตัวเมียเจ้าหมาตัวเมียผู้น่ารักผู้มีบุญมันก็กินข้าวนั้นโกตัวอริกะมองดูหมาตัวเมียก็คิดในใจว่าเจ้าหมาตัวนี้มันเกิดเป็นหมา มันดีก็เราซึ่งเป็นคนมากเราซึ่งเป็นคนเกิดมาจนกระทั่งมีเมียม,ม,มีลูกคนหนึ่งแล้วคำว่าข้าวมัทุปายาตเนี่ยนานๆนนได้ยินชื่อครั้งหนึ่งแต่การที่จะลิ้มชิมรสข้าวมัทุปายาตแม้แต่เศษก็เล็บเข้าไปแต่ก็ไม่เคยเล็ไม่เคยได้พบทั้งนี้ข้าวมัทุปายาตเป็นราคามนราคาแพงมาก เหมาะสำหรับคนที่มีฐานะดียังกหาะคมพีและเศรษฐีเท่านั้นเธอก็นึกในใจว่าหมาตัวนี้มีบุญเหลือเกินแต่ว่าเธอจะคิดว่าเราเกิดเป็นหมาบ้างก็ดีคิดหรือเปล่าบาลีไม่ได้บอกก็รวมความว่ากหณะที่คิดว่าเจ้าหมาตัวนั้นดีกว่าตัวเท่านั้นเธอกินข้าวหมดชามรถชามหลังตามพระบาลีบรกลมกำเริบ ก็คืออาหารไม่ย่อยย่อยไม่ทันอดมาตั้งหลายวันกินเข้าไปมากส่วนทุกส่วนของร่างกายก็เปลี่ยนไม่สามารถจะย่อยได้เธอก็ขาดใจตา,ตายลงไปเวลานั้นเมื่อขาดใจตายลงไปแล้วจิตวิญญาณเดอที่สมานในกายวิญญาณไม่ไปด้วยแน่ขบัรดาญาโยมพุทธบริษัทฟังไว้นนะ คำว่าวิญญาณนี่เป็นความรู้สึกเท่าที่เราเรียกกันว่าประสาทตามนี้ก็บอกขันห้ามีห้าอย่างคือรูปเวทนาสังัญญาสังขารวิญญาณทั้งห้าอย่างนี้เวลาตายมันตายพร้อมกันคือไม่เกาะกับร่างกายวิญญาณไม่ใช่จิตวิญญาณไม่ใช่ทิศสมานกายสำหรับสิ่งที่ออกจากร่างกายไปคือจิตหรือทิศสมานกาย จิตมีสภาพคิดอธิสมาละกายคือกายก,กายหนึ่งที่ซ้อนอยู่ในกายเนื้อตามธรรมดาที่ก็บอกว่าคนตายแล้วไปสวรรค์บ้างไปนรกบ้างไปเกิดที่น้นบ้างไปเกิดที่นี่บ้างเราจะเห็นว่าร่างกายถูกเผาบ้างถูกฝังบ้างเอาอะไรไปเกิดก็คือ,อความจริงของตัวเราข้างในไปเกิดตัวเราข้างในถ้าจะเห็นได้ทาไมได้ทิศกุญญ เห็นด้วยตาเปล่าไม่ได้เห็นด้วยตาเนื้อไม่ได้ท่านจะเรียกว่าอาทิตย์สมานในกายเป็นกายที่ไม่สามารถจะเห็นได้ด้วยตาเนื้อถ้าเราจะมีความรู้สึกว่ามีไหมก็ต้องตอบว่ามีนั่นก็คือเวลาฝันเรานอนฝันไปทำโน่นทำนี่ทำนั่นนั่นแหละกายข้างในจริงๆมันไปจริงๆแต่กายเนื้อมันนอนอยู่เจ้ากายตัวนี้และบรดดาท่านพุทธบริษัท ขณะที่อารมณ์จิตคิดว่าหมาตัวนี้ดีกว่าเรามีบุญวาสนาดีกว่าเราเมื่อสิ้นลมปราณลมวใ,ใจหมดไปปั๊บกายตัวนี้มันออกจากกายเนื้อเข้าสู่คันของนางหมาตัวเมียทันที <c oughs> ต่อมาไม่ช้าไม่นานเท่าใดก็คลอดก็ออกมาเป็นหมาโทนการที่ตายจากคนไปเกิดเป็นสุนัข สุนัขประเภทนี้รู้ภาษาคนดีมากเป็นที่รักของท่านข้าพอดีนี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทเย่คิดว่าการกรรมที่ทำให้เเกิดเป็นสุนัขนี้ยังไม่หมายถึงการทิ้งลูกกรรมที่บาปที่ทิ้งลูกยังไม่มาสนองกรรมอย่างอื่นใดกรรมเพราะการปรามมทตพระไตรสนา,าคมก็ยังไม่มาถึงกรรมเพื่อละเมิดสินห้าข้อใดข้อหนึ่งก็ยังไม่มาถึง เป็นได้เพียงความรู้สึกคิดว่าสุนักดีและหมาดีเพียงเข้าเท่านี้พอจิตออกจากร่างเอทิศสมาลกายออกจากร่างก็เข้าสู่คันของสุนักทันทีเข้าท้องหมา,าที่จำม่บรรดาท่านพุทธบริษัทที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้เราเจริญสมาธิอริยปัญญายานทำอารมณ์ให้ทรงตัวที่เรียกว่าสมาธิคือการตั้งใจ ตั้งใจนึกถึงความดีมีพุทธานุสตินึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นตน้นธรรมานุสตินึกถึงพระธรรมสังขานุสตินึกถึงพระอริยสงฆ์ศีลานุสติจิตคุมอารมณ์ในสิลนให้ทรงตัวจาคานุสตินึกถึงกระทานการบริจาคคือการให้เทวานุสติถึงถึงนึกถึงความดีของเทวดาเป็นตน้นที่องค์สมเด็จพระทศพลแนะนำให้ทำอย่างนี้ ที่จะบอกว่าทําให้เป็นชาญชายคืออารมณ์ชินตอนนึกถึงความดีต่อรายการนี้อย่างใดอย่างหนึ่งถ้าเวลาจะตายไม่ยามปกติกต็นึกได้บังนึกไม่ได้บางลืมบ้างนึกถึงบ้างแต่เวลาก่อนจะหลับหรือตื่นใหม่ๆคุณจะส่งใจส่งอารมณ์ให้ส่งตัวคือตั้งใจภาวนาและนึกถึงให้ส่งตัวไว้ทักสองสามนาทีก็พอให้ชิน เมื่อเวลาใกล้จะตายจริงๆอารมณ์ความดีจะรวมตัวถ้านึกถึงอารมณ์ความดีหกอย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเลวหรืออย่างอ่อนที่สุดตายจากความเป็นคนจะไปถึงเป็นเทวดาหรือพรหมทันทีทั้ทงนี้เพราะอะไรเพราะจิตน้อมถึงกุศลคำว่ากุศลหมายถึงจิตคิดอยู่ในความฉลาดไม่พลาดจากความดี ก็เล่ากันย่อๆเรื่องพุทธานุติเป็นต้นเอาไว้ถึงเวลานั้นค่อยพูดกันต่อมาก็มาคุยกับบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนเมื่อเขาเกิดเป็นสุนัขอาศัยที่ตายจากความเป็นคนไปเกิดเป็นสุนัขภาษาของคนทุกคำเขารู้เรื่องหมดแต่ว่าเขาจะพูดอย่างคนไม่ได้ ได้เดกอาการก็การแสดงออกทางกายบ้างทางเสียงบ้างทางตาบ้างกรุ่มความเมื่อขบรรดาแต่พุทธบริษัทวหลายเพื่อนทราบว่าสัตว์ติฉันทั้งหมดที่เราเห็นเห็นอยู่นี่มาจากคนทางนั้นคนที่มีอารมณ์พลาดจากความดีอารมณ์ความชัว่วเขาเสียงใจเป็นเกิดเป็นสัตว์ใจฉันได้ไม่ยาก <c oughs> เรื่องนี้องสมเด็จพระผู้มีพระพาคเจ้าทรงตรัสต่อไปเป่หลังที่เขาเกิดเป็นคนแล้วแล้วก็เขาโทษเป็นสุนัขแล้วเป็นสุนัขแสนรู้ที่ท่านกาบดีรักมากท่านกาบวดีก็มีพระองค์หนึ่งเป็นพระบาเจกพระเจาทจ่านกาบดีมีความเคารพมากเวลาออกพรรษาแล้วท่านก็มพักที่เขาใกล้ๆ เวลาจะไปนิมนต์พระประเจวุเจ้าก็นำเอาเจ้าจสุนักแสนรู้ตัวนี้ไปด้วยบางครั้งบางคราวท่านมีธุระ <c oughs> ไม่สามารถจะไปได้ก็ใช้สุนัขแสนรู้ตัวนี้ไปนิมนต์พระประเจกพพุทธเจ้าการนิมนต์ของเธอก็เห่าบ้างหอนบ้างสแสดงสัญญาณจุดที่ใด,ดที่ธรนมหาศิษฐิคือพุ่มไม้ใหญ่ๆหญ่ที่หนาทึบ ไปมหาเศรษฐีทุกข์อดีทนคิดว่าสัตว์ร้ายอาจจะอาศัยอยูยย่ไปถึงต้กตีให้มันหนีไปคือตีพวกไม้มันตกใจหนีไปเจาสุนัขตัวนี้จําได้เวลาไปเองตต่ลาพังไปถึงที่นั่นก็เห่าบ้างหอนบ้างเป็นการกระโชกครับว่าสัตว์ร้ายมีจะได้หนีไปต่อมาปรากฏว่าเวลาเข้าไวรสาใกล้เข้ามา พระบาเจกพระพุทธเจ้าท่านก็เวลาท่านท่านก็หาบอดี <c oughs> ขอไปจำเป็นสาที่พวกเขาคันตมารอันเป็นที่อยู่ของพระบาเจกพระพุทธเจ้าทั่วไป <c oughs> เมื่อลาแล้วท่านก็ออกไปเจ้าสุนัขตัวนี้มันรักพระบาเจกพระพุทธเจ้ามากมองดูพระบาเจกพระพุทธเจ้าที่หอบไปเฮาบั่งหอนบั่งส่งเสียงสแสดงนความรักความเคารพ พอพระบาเจพระเจเ้าพ้นสายตาของมันมันก็ขาดใจตายทันทีตายเพราะความรักในพระบาเจกับพระเจเ้าหรือตายเพราะวาระเข้ามาถึงดีกว่าอาตมาคิดว่ามันตายเพราะวาระคนชีวิตเข้ามาถึงพอดีแต่ว่าคนส่วนใหญ่ไม่จะพูดว่าตายเพราะอาศัยความรักในพระบาเจพระเจเ้า แต่เรื่องความรักในพระบะเจกับพระเจ้าเนี่ยแต่มาไม่ไมเคยเถียงรักแน่รักและมีความเคารพแล้วก็แสนรู้ที่บางครั้งพระบะจจีพร,จพระเจ้าจะลองใจมันในเมื่อเจ้าสุนัขตัวนี้ไปตามท่านแต่ก็เ,เดินตามมาบางคราวท้างลองใจแกล้งเดินเลยทางที่จะเลี้ยวเข้าบ้านเจ้าสุนัขตัวนี้ก็วิ่งเข้ากัน ถ้า่านก็แกล้งเดินเลยต่อไปมันก็เลยดึงชายสสบงให้กลับไอตอนดึงชายสสบงนี้ไม่กลับไม่ได้บรรดาแทนพุทธบริษัทเพราะพระเ,เจพุทธเจ้านี่มีผ้าแค่สามผืนผ้าสําคัญคือสสบงหนึ่งตัวจีวรหนึ่งตัวสังฆิหนึ่งตัวผ้าเกินก็มีรัรกรบกดเอวกับรองสะเท่านั้นเอง ถ้าบะเอินผ้าสบงหายไปพระเจ้าสุนัขหึงก็เห็นจะเป็นชีบเลยรวงความว่าพระเจ้พุทธเจ้าลองแล้วหรออีกมันก็ไม่ยอมให้ท่านเลยหลังบ้านแสดงน้ความรักในมันมันรักพระบเจ้พุทธเจ้ามากจริงๆพระอาศัยที่มีความเคารพอย่างนี้และบรรดาท่านพุทธบริษัทชายิงเขารับรักพระบาเจพุทเจ้าแสดงนความเคารพ รักด้วยแล้วก็เคารพด้วยเมื่อพระพเจ้าพระเรจ้าไปตายแล้วอาศัยบุญความดีที่เธอมีความรักมีความเคารพในพระเพรจพเจ้าบันดานให้เธอไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสตทวโลกเอ็นไม่บันดาแทนพุทธบริษัทสัชาติเชชัยก็ทําความดีได้ไปเกิดเป็นเทวดาแล้วก็มีนามตามที่ข้าพเจ้กาวกันว่าโคศกเทพบุตร ทำว่าโคศกหรือโคสกับแล้วก็เกิดกล้องเขาเสียงดังมากอย่างโคศกเขาเประกาศอะไรเขาต้องใช้เสียงดังๆอย่างในสลาที่ญายโยมจะทําบุญก็ดีในวัดที่เขาทําบุญก็ดีในงานต่านตาน,นี่ทําบุญก็ดีรือมีงานก็ตามโคศกจะเป็นคนเสียงดังมากถ้าเสียงตัวเองดังไม่พอก็ใช้ขยายเสียงช่วย รวมความว่าโคส่งที่บทเสียงดังมากท่านบอกว่าแค่พูดเบาๆดังไปที่หกสิบยอถ้าวาราะเต็มเสียงดังกล้องชั้นดาวดึงเธอเสวยความสุขบนสวรรค์ชั้นเทวโลกท่านดาวดึงสเทวโลกนานเท่าไหร่บาลีไม่ได้บอกพราว่าสวรรค์ชั้นดาวดึงสเทวโลกน,นี่มีเวลาอยู่พันปีทิพย คือมีอายุอยู่ได้จริงๆนะพันปีทิพย์แต่ว่าพันปีขอ้นดาวดึงไม่ใช่พันปีของมนุษย์ถ้าเทียบเวลากันในมนุษย์ี่ร้อยปีแ้่ก็หนึ่งวันขอ้นดาวดึงแล้วสำหรับดาวดึงนั่นสามสิบวันก็เป็นหนึ่งเดือนสิบสองเดือนก็เป็นหนึ่งปีก็เลยไม่ทราบว่าเธอเป็นเทวดาในดาวดึงกี่วันเขาเทวดา แร่ยว่ากี่ปีของธรรมดาแล้วนับเวลาเท่าไรของมอนุษย์อันนี้อาตมาไม่ทราบเอาแต่เพียงว่าคนที่ไม่ทำบาปเพราะขาดสินห้าไม่ทำบาปเพราะมีเจตนารามาธพระไตรสนาคมแต่าอารมณ์จิตผู้สซ่านนิยมส่วนที่เป็นส่วนเสียหมายว่าอารมณ์ที่ต่ำกว่าคือปนิยมสัตย์ฉันนอย่างใดอย่างหนึง่ง ตายแล้วก็ไปอยู่อบายภูมิแค่สัตย์ฉันได้แต่ส่วนที่กล่าวมาแล้วนั้นบางตอนลงนรกไปเลยที่ระบรรดา่านพุทธบริษัทยิ่งขอบรรดาแานพุทธบริษัททั้งหลายจงระมัดระวังอย่าไว้ใจตนเองทุกวันทุกเวลาน,น,นึกไปว่าเราอาจจะตายวันนี้แล้วก็ทรงความดีคือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์และกำลังใจตั้งตรงอยู่ในศีลทั้งห้ารปการ ไม่ละเมื่อสิ่งเรื่องกายวาจาะใจอรับ,บันดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายถ้าทําได้อย่างนี้เกิดกี่ชาติก็ไม่เกิดเป็นนายบายภูมิแน่ในเมื่อแล้วเวลาหมดสาสนาทีพอดีก็ต้องขอลาก่อนที่บรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายโอกาสหน้าพบกันใหม่ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแดบรรดาแ่่นพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี